ไม่รู้สัญญาณจะ เด็ดดีดเด้งอีกปะ นี่วางวันนี้ก่อน ไม่รู้ว่าจะหลุดเข้าเข้าออกออกอีกไหมนะแต่ว่ามาตาม คำเรียกร้องและบอกกล่าวว่าจะมากิน Vanilla Bakeshop มองไม่เห็นเบอร์ ร้านนี้ กระทะร้อนเสียว
ไม่ร้อน
เฮ้ยบ้านมันต้องอุ่นอยู่ตอนแรกดิไม่งั้นมัน เดี๋ยวแบบนึงนะ
รอตอนเย็นแล้ว
ตัวเองกินสิ
กินยังไง
ตัวเองก็ชอบไม่รอเอ้ยตัวเองก็ชอบแบบมารอไอ้นู้นไอ้นู้นมันก็กินก่อนค่ะไม่เขาอึดอัด
เดี๋ยวไม่สวย
ไม่มันก็กินได้แค่ริมริมนั้นพอ ไหนทุกคนบอกสิว่ามันหลุดไหม
มาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะ
หลุดไหมหลุดไหม อันนี้เป็น
เดริง
คาราเมล
ดีค่ะคิดถึงนะเจ๊
แสดงว่าไม่หลุดอะสิ
เฮลโหล สวัสดีค่ะพี่โตแต่นี่มันได้ตั้งแต่ครั้งแรกเขาคิดว่า มันคงไม่พังแล้วแหละคือพังคงแบบ
ก่อนหน้านี้มันจะแบบเขาบอกว่าหลุดหลุดเข้าเข้าออก นี่ลาดไป
น่าจะแบบ
คาราเมลคาราเมล มันจะล้มอะไรนักหนาวะ
เขาเอาไอติมมาไว้ด้านข้างก่อนดีกว่าไหม
ใช่ใช่เขาไม่ค่อยชอบให้มันแบบว่า
กลัวมันจะแบบ
มันโดนกันนะเนาะ
อ่ะกรอบ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทำไมขามันแบบ ขาตั้งแบบเออจะหลุดจะหลุดจะหลุด คือใช้ขาตั้งแต่ก็ไม่ค่อยสมประกอบ โทรศัพท์ก็ไม่ดี คนก็ไม่ดี กูมีปัญหากับการกล้องมากเลย ใครจะเคลียร์กับการปัญหากล้องของกูรู้เรื่องวะ ที่มันจะทำแบบให้เราได้อะ
อืม คุณแม่ก็มาอร่อยไหมพี่โต
พี่เดียเหรอ ยังไม่ได้กินเลยแต่อันนี้เคยกินแล้วแหละร้านนี้โอเคอร่อย มันจะมีแบบแต่จริงๆตัวแบบตัวแนะนำเขามันจะเป็นรสแบบรส original แต่
นี่ค่ะหิวเลย
อันนี้เป็น คาราเมลจะออกเค็มๆหน่อย มันจะเป็นแป้งแบบ
มันก็จะอ้วนๆหน่อย
กลมๆเป็นแป้งเหมือนแบบ เหมือนแป้งอารมณ์แบบ
เหมือนโดนัท
แป้งเหมือนโดนัท ทอดมันๆออกไว้แต่ว่าอร่อยมากเบอร์อ้วนรุนแรงแต่ มันดีต่อใจ แล้วหุ่น คาราเมลเยิ้มเนี่ย คือแต่ละรสอ่ะก็จะ เสิร์ฟไม่เหมือนกัน เอ้ยก็จะแบบเหมือนเป็น dip มันไม่เหมือนกันอันนี้ไอตัว อุ้ยฝนตกเหรอ ตัวท็อปปิ้งอ่ะอันนี้มันก็จะเป็นมีมัชเมลโล่มี แมคคาเดเมียอะไรอย่างเงี้ยอันอื่นก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
นั่นไง
ฮะ
ลำไยลองผู้สาวขาเลาะหน่อย
ทำไมบอกว่าเหมือนมีคนบอกว่าเหมือนลำไยแล้วก็ลำไยกำลังดังเลยนะ
ว่าแล้ว แล้วมีคนมาทักจริงนะครูตอบไม่นานหลายคนค่ะ สวัสดีจ้าบีกับตุ๊กตายพี่หนึ่ง
ทักว่าอะไร
บอกว่าเหมือนลำไย ไหทองคำแบบที่วันนั้นคนนั้นบอก
มีคนทักเว้ยว่าเหมือนจริงๆยอมว่าเหมือน
โซดาพาชิมมาแล้วดีค่ะหิวเลย สวัสดีค่ะพี่หนึ่ง
สวัสดีค่ะพี่หนึ่งวันนี้พี่หนึ่งมาทันกี่อันแล้วเนี่ย ก่อนหน้านั้นมันมีพังๆอ่ะ พี่หนึ่งพังกับเขาไหมสุดาขอกระเถิบกล้อง มันต่ำมันเมื่อยอ่ะ กูเกลียดกล้องมาก หงุดหงิด ไม่ตั้งไม่ได้วะเฮ้ย
วันนี้แอบเอาใจช่วยบีตอนทำเค้กด้วย
จริงมากแต่ทำไมอ่ะไอ้นั้นถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะ อะไรวะ ภาพและเสียงอ่ะ มันไม่ตรงกันอ่ะ กูอยากจะบ้าดูเอียงไปด้วยโอ้
เออ
มันบดเบื่อมากเลยแกนี่
จอมันเองแล้ว
<laughs> ตอนมันเอียงไปป่ะ
ฝนตกไหม
เทข้าง ก็เต่งดูดิมันแม่งก็หล่น เนี่ยพออย่างนี้ปุ๊บมันก็หล่นเว้ย
ก็เหยียบมาดิ
เนี่ยเดี๋ยว
อืมกำขาดิ
มันก็ล้มเพราะงั้นก็เทข้างไง เห็นไหมมันทำยากนะเว้ยมันเหมือนง่ายแต่มันแบบ อ่ะ กูเบื่อมากอ่ะมันก็เทข้างอยู่ดีอ่ะช่างมัน เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว เนี่ยมันน้อยเขาถึงบอกว่าตัวเองเอาอย่างหนึ่งไหมไอ้นี่ก็กลัวแต่ดีแล้วล่ะเก็บท้องให้โซดากินเค้กที่ตัวเองตกแต่งดอกไม้ ไม่มีคอมเมนต์เหรอหรือพัง
ยังไม่ขึ้น
เฮ้ย
ฝนตกไหมก็จบแค่นั้น
วันเนี้ยมันต้องเป็นอะไรแน่เลย Facebook หรือว่าไลฟ์เนี่ย
แม้แต่คนน้อยไง122อาจจะแบบยุ่งยุ่งกันอยู่
คนน้อยก็แปลกตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
วันนี้มันต้องมีปัญหาชัวร์ตั้งแต่ตอน
อาจจะไม่ตั้งแบบไม่ขึ้นเตือนอ่ะ
ถึงต่อให้ไม่ขึ้นเตือนอ่ะมันก็วันนี้มันมีปัญหาจริงๆตัวเอง เพราะตอนนี้เนี่ย ที่อยู่ที่นั่นอ่ะเปิดเฟซใครไม่ได้สักอันเลย
อืม
แสดงว่าเฟซมันมีปัญหานั่นแหละ แต่เอาให้แค่แบบ
ไม่เป็นไรลูกพี่เราดูได้ครับรักกันรักกันค้นหาเอง
ไม่ เอาให้แค่แบบพอเฟซแล้วมันไม่ใช่แบบ เสียงกับภาพหรืออะไรปากไม่ตรงกันอ่ะไม่ห้อมอ่ะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาดูเลยต้องไปเรียน เมื่อคืนขายเสื้อผ้าถึงกี่โมงพี่หนึ่งง่วงเลยนอนก่อน
พี่หนึ่งโซดาขายถึงแบบ ไม่ดึกมากค่ะ แต่โซดากลับถึงบ้านประมาณตีหนึ่งกว่าๆตอนแรกตั้งเอาไว้ว่าจะกลับถึงบ้านตีหนึ่ง เพราะว่าวันนี้มาทำขนมแต่เช้าเนี่ยโซดายังตื่นไม่ทันเลย เมื่อวานขายดีแต่ว่าขายงานแห่ เดี๋ยวจะไปไลฟ์อีกทีหนึ่งนู่นประมาณวันอังคารนะคะ
น่ารักค่ะวันนี้
ก่อนหน้านั้นก็จะให้รัดกับนุชไลฟ์ไปก่อนแต่ถ้าเกิดไลฟ์วันไหนเดี๋ยวจะมาบอกก่อน อร่อย จริงๆมันมีอะไรอีกอันหนึ่งอร่อยอ๋อไอตัวที่เป็นไอคุกกี้ร้อนๆป่ะ
ไม่รู้ว่าเคยกินแบบที่มันเป็น เหมือนพิซซ่าแต่นั้นก็ไม่ชอบเลย
อันไหนวะ เนี่ยแป้ง เบอร์ดีอ่ะเบอร์อ้วน ไหนวะ หิว Facebook มีปัญหานะอยากรู้เลยมันแปลกๆ กินคนเดียวยังได้เอาไม่ใช่ นี่คนบอกว่าลิเอียนขนม เดี๋ยวจะให้ดู
ลูกพี่กินอะไรแล้วพี่ตุ๊กไก่กินอะไร
กินเดอะลิงค่ะเป็นคาราเมล
The Ring Salty Caramel
มันจะหมดแล้วล่ะ
น่ะเขากำลังทำอยู่
เดี๋ยวเราจะให้ดู บรรยากาศโดยรวมร้านนี้ก็เคยถ่ายไปแล้ว นี่ยกเลิกทำไมอ่ะ จะไปยกเลิกทำไมโซดา มันมีอยู่แบบอย่างนั้นอ่ะ มาแน่ๆ อันนี้ส่งอาจจะเที่ยงหรอ เนี่ยเห็นไหมเขาจะเอาแป้งไปทอดอ่ะ เป็นแป้งทอดที่หุ่นดีอ่ะ อันนี้น่ากินอ่ะอยากชิมอันนี้ไม่มีชิมหรอแต่ซื้ออันนี้ไปแล้วอ่ะ นี่ก็น่ากินคอนเสิร์ต ข้างในเรานั่งตรงนี้ เก๋ๆใครอาจจะเคยเห็น ตรงนี้เป็น signature ที่ถ่ายรูปนี่ตรงนี้ vanilla bakeshop
ตัวนี้มันมี The Mask
มันไม่เกี่ยวอ่ะเองถึงต่อให้วันนั้นมี เหรอหน้ากากอ่ะ
ใช่
หนักกว่าอีก
เขามาคอมเมนต์บอก
ก็รู้แต่วันนั้นอ่ะที่ชิงอ่ะชิงเลยอ่ะ
อืม
ที่หน้ากาก ไอ้นั่นอะอะไรนะ ที่
ทุเรียน
ใช่มันไม่เกี่ยววันนี้เฟซมันมีปัญหาจริงๆไอ้เรื่องคนดูไม่ซีเลยแต่แค่คลิปตอนทำขนมปากกับเสียงอะไรไม่ตรงกันไม่ชอบ
เสื้อบีสวยๆทั้งนั้นแต่ใส่ไม่ได้เลยจริงๆอยากได้เสื้อคลุมที่ข้างหลังเป็นรูป
อ๋อเป็นแบบเสือ
เสื้อ เออเออเสือ แต่ CF ไม่ทัน
เคนโซเคนโซ เมื่อวานมีที่น่าเสียดายหลายอันนะ Topshop อันนั้นอะ คนที่ได้ไปโชคดีแล้วก็ เสื้อซาร่าก็โชคดี หลายอันเหมือนกันนะ
บอกวันนี้คนดูน้อยเพราะไปดูเดอะแมสหมด
ไม่มันไม่เกี่ยวว่าคนดูน้อยค่ะมันเกี่ยวเพราะว่าเฟซมันเป็นอะไรไม่รู้มันเด้งเข้าเด้งออกมันกดแล้วก็หลุดกดแล้วก็หลุด ไอคนดูน้อยไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวมัน save ไว้เดี๋ยวย้อนมาดูได้แต่แบบคลิปมันไม่สมประกอบอะ แต่ขอให้รู้แค่ว่า คนอื่นก็เป็นก็พอ <laughs> อย่าให้เขาเป็นคนเดียวนะเขาไม่ชอบก็กลัวกลัวพังกลัวโดนแฮกกลัวโดนแฮกมั่งกลัวโดนแบบบล็อก เพราะทุกวันนี้ก็อ่านคอมเมนต์ไม่ได้ก็หนักแล้วนะ <laughs> นี่ ซื้อนี่กลับบ้านซื้อรวมเหรอเบง
ผสมอืม
แต่เขาอยากชิมนะไม่มีชิมหรอวะ
ไม่มีฮันนี่ ฮันนี่อันนั้นใช่ไหมไม่มี
เออเมื่อก่อนมันมีนะ แต่เป็นตัวขายดีไม่ต้องให้ชิมไปหรอวะ คอนเซ็ปต์ก็น่ากิน
คือชิ้นมันใหญ่มั้ง
ไว้
คือถ้าชิมมันคงแบบ
ก็มันน่าจะแบบอยู่ กินเร็วอยากกินนักหนาเนี่ยคนอยากกิน
ไม่ต้องเยอะแล้วเนี่ย
<laughs> แต่จริงๆอ่ะกินได้อีก
ถึงขั้นต่อเอ้ยถึงขั้นต้องถอดเสื้อที่ใส่ขายเบย
อืมเมื่อวาน
เอาเหรอ
อืม
เสื้อกล้ามอะนะ
เสื้อที่ใส่ไปอ่ะอ๋อขายแล้วก็หาเสื้อบ้าๆบอๆกลับบ้านใส่กลับบ้านเออ
เออว่ะ
แต่เมื่อวานเสื้อที่ใส่กลับเซ็กซี่เชียว
แฟนคลับ ชอบเสื้อบี
คือเดี๋ยวถ้าคราวเนี้ยไปไลน์นะจะต้องใส่อะไรที่ขายได้เพราะจะเอาทุกอย่าง
อืม
เมื่อวานเขาใส่กางเกงแชปเขาเพิ่งซื้อมาไม่นานเขาก็เลยไม่อยากขายเหมือนกางเกงอ่ะมันใส่สลับได้ไง
เออเออ
ก็ไม่อยากขายปกติจะไม่ค่อยใส่จะไม่ขายกระโปรงจะไม่ขายแบบ แนวกางเกงขาสั้นหรืออะไรเงี้ยแต่ไม่ค่อยชอบใส่กางเกงขาสั้นนะเซลลูไลท์เยอะ แต่กระโปรงอ่ะ เหมือนคนจะชอบ แล้วกระโปรงที่เอามาขายอ่ะ ไม่อยากจะได้กันนะแต่อยากจะได้อันที่ใส่ซึ่งอันที่ขายก็ใส่มันก็เหมือนกันแหละ แต่คือมันไม่ได้ไงมันต้องใส่ให้ดูไง รอบหน้าต้อง
อยู่ที่ไม้แขวนเสื้อไหม
รอบหน้าต้องแบบ เสื้อหรือกระโปรงต้องเตรียมขายอ่ะ ไม่เป็นเขาพยายามใส่แบบเสื้อที่เล็กๆกางเกงที่บางๆเพื่อว่าเดี๋ยวเวลาลองอะไรอ่ะนึกออกไหมไม่ป่องไม่พองอีกกางเกงเมื่อวานอ่ะเป็นอะไรที่แบบนิ่มแล้วก็แบบ
เออ
ไม่พองมากเดี๋ยวไว้เก็บไว้ใส่รอบหน้า จะได้แบบลองได้ เดี๋ยววังจะซดแค่มิวก็ไป
ขนาดเสื้อตัวที่ใส่อยู่ยังมีคนซื้อเลยเมื่อวานพี่หนึ่งเหรอ
ใช่ แต่อันนั้นมันเป็นแบบมันเป็นเสื้อกล้ามที่ไม่ได้เป็นเสื้อกล้ามแบบทั่วไปที่เป็นอย่างนั้นน่ะปกติใส่เสื้อกล้ามปกติแต่นั้นเป็นเสื้อกล้ามที่มีลูกไม้มันก็เป็นแบบ ฟุ้งฟิ้งหน่อยเพราะเสื้อกล้ามปกติซื้อได้ทั่วไป นางอยากกิน อะไรจากนี้กินอะไรอีกไหมล่ะ
เอาแล้วแต่เอาเลยปะ
อยากกินอะไรไหมไม่นี่เธออยากนะนางเป็นไม่ใช่หมายถึงเผื่อจะเอาร้านอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ กินทุกอย่าง
ถามโซดาว่าโซดาอิ่มไหมมันไม่อิ่มหรอกแต่ว่าฉันต้องกลับไปรีวิวเค้กอีกด้วยไง
ก็อยาก ก็อยากกินขนมแล้วล่ะ
ได้หมดอ่ะเขากินได้ทุกอย่างอ่ะ แต่ตัวเองไงเห็นตัวเองกำลังคันคันคืออะไรนางเป็นเมนนางอุ๊ย
เฮ้ยพี่เมียขอชิมดิ
อะไรตัวเองเขาอยากชิมอันเนี้ยเขาอยากเห็นไหม ว่าครั้งที่แล้วเหมือนมี
ไปตอนเว้ยเขากลัวตัว
เขาว่าแล้วค่ะครั้งนี้เราเขากินอันนี้อร่อย
อืม กินนี่
อะไร ฮะ อย่าพึ่งตัวเองเขาจะกินอันนั้น ตัวเองวันนี้เขากินขนมตัวเองสงสารเขาเถอะ เขากินขนมแม่งเยอะจริงๆแม่เขาไม่เคยปฏิเสธ
นั่นไง ว่าแล้วมีแนวโน้มถ้าเมื่อกี้สั่งสองอย่างตาย
แต่สองอย่างเขาได้นะแต่นึกออกไหมอันนี้มันเหมือน ตัวเองอยากกินมากแต่ตัวเองกินน้อยนะเว้ย เอาแม่งกินโคตรโคตรเลย แฮ่ อันนี้เป็นฮันนี่ใช่ไหมอ่ะ คือซื้ออันอีกอันนึงกลับบ้านแต่ยังไม่มีให้ชิมแต่สดาจำได้ว่ามันก็อร่อย เดี๋ยวลองชิมก่อน จะได้ซื้ออันนี้เพิ่มไง แม่งก็เบื่อตรงนี้แหละ
อืม ว่าละ
ไม่ได้ฉันต้องกัดเท่านั้น
กัดเลย
จะเลยแบ่งให้ตุ๊กตาฉันหน่อย ทอดเลย
เมื่อกี้เขาบอกให้ตัวไปลองไป
นั่นแหละอร่อยเหมือนเนื้อแรงหน่อย
เฮ้ยโมแรงไม่ชอบอ่ะ
ๆไม่ลองชิมดูมัน ไม่ถึงขนาดเหมือนลอง
เขาไม่ชอบกินน้ำผึ้ง
บ้า
กินน้ำผึ้งโคตรแรงเลย
หนึ่งเพิ่งมา เดี๋ยวให้ดู ทอดเนี้ย น้ำเปล่าขวดหนึ่งครับ
ได้ค่ะรับน้ำแข็งไหมคะ เขามาขอเขาจะ
อันนั้นน่ะกลับบ้าน นี่ไงอันนี้คือตะกี้ที่เขาให้ชิม ส่วนอันนี้เราซื้อกลับบ้านไปแล้วรวม เขาว่าคอนเฟก มีให้ชิมไหมอ่ะ เฮ้ยคอนเฟกดูดีว่ะ ดูเป็น ถ้าน้ำผึ้งอาจจะเต็งไม่ชอบกินก็ไม่เอาก็ได้วะ แต่แบบกลิ่นหึ่มใครชอบน้ำผึ้งนะ มันดีต่อใจ กลิ่นน้ำผึ้งปนแบบ ความไหม้ของ ไอตัว เหมือนแป้งๆอ่ะเหมือนกลิ่นคาราเมลนิดๆ อืม มัชเมลโล่ คาราเจ้าคอนเฟก ขนมในตู้มันหมดแล้วมั้งอันนั้นเขาใส่กลับบ้านอะไรอย่างเยอะ ขอบคุณครับ คอนเฟก เหมือนจะน่าละดูแบบ ดูน่ากินอ่ะ ดูดิเต็มเป็นเหมือนแบบ ทำอ่ะ
อืม เออดูหอมๆแบบเฮ้ยคาราเมลแบบเป็นก้อนๆอืม
อร่อยนะ เอาคาราเมลอันนึงค่ะ กลับบ้านค่ะ แต่เป็นกระเด็นกระดอนไปหมดเลย อร่อยปะ คาราเมลไอ้คอนเฟกค่ะคอนเฟก เท่าไหร่คะ เราค่อยจ่าย เพราะเราจ่ายหมดแล้วใช่ไหมตัวเอง
หืม
เราจ่ายหมดยัง
ยังนะ
อ้าวเรายังไม่จ่ายเหรอ อ๋องั้นเดี๋ยวค่อย เรายังไม่ได้จ่ายใช่ไหมแยกก็ได้ค่ะ
ยัง
ไม่ต้องเดี๋ยวรวมจะได้หารเนี่ยอร่อยดี มันเป็นแบบ เอา มันเป็นแบบ ปั้นๆเลยอะเหมือนแบบติดกันเนี่ยเห็นไหม
ไม่อร่อยหอม เอาแล้วไอ้ฮันนี่อันนั้นอะไม่อร่อยฮันนี่คอม
เหมือน อร่อยแต่ว่ามันเยอะ เหมือนมาทีไรก็หมดนะ
อะไรเหรอ
ไอเนี่ยไอคอนเฟกต์ เท่าไหร่นะคะ
อันนี้180
เอ๊ะพอไหมรอแตะ
แล้วก็อันนี้คิดเลย
นี่ค่ะ
อันนี้472 บาทนะคะ เอ้ยแคนเบอรี่มาคิดอันนี้นี่ออมเขาคิดไปอันนู้นไปเหรอ
อร่อยวะ ไอฮันนี่นะใครทับเงินฮันไอน้ำผึ้งอ่ะ เข้มข้นมากพูดเลยว่า ดี
เจ็บเจ็บเจ็บ
นี่แหละ เอากลับบ้านมันจะอร่อยหรอวะ
น้ำอันเนี้ยอร่อย อะไรเหรอ
เอากลับบ้านไอเดลิงอ่ะ
มีเอากลับบ้านก่อนอันนี้เหรอ
นี่ไงเห็นแต่กล่องกลับบ้านทั้งนั้นเลยกูกระเด็นกระดอน
และไอติมจะไม่ละลายเหรอ
คงแยกไม่เอาไอติมนะค่ะ ไม่สะดุดใช่ไหมเดี๋ยวกลับไปค่อย ถ่ายเค้กให้ดูตัวเองจะไหวกินอะไรไหมโคตรตัวเองไม่ไหวแล้วสภาพแบบดูแล้วกินก็ไม่หมด ไหวไหมไม่ไหวแล้ว
เอากินอะไรอีกก็กินได้
ไม่หมายถึงว่าที่อื่นนะเผื่อตัวเองจะกินอีกไหม
ได้จะกินอะไรล่ะ
ได้หมดเขาตามใจตัวเองนะเนี่ยวันนี้เขามาเพื่อตัวเองนะเนี่ย เขาอ้วนมากแหละเขาก็มากินกับตัวเองนะเนี่ย
ไปไหนต่อคะบิงซูปะล่ะ
ร้านไหนล่ะ
เดี๋ยวนะ
บิงซูที่อยุธยาเมื่อวานร้าน ดีงามตั้งแต่กินมาเดี๋ยวจะไปกินอีกรอตัวเองนะ
อืม
ไปกินพร้อมกันโคตรอร่อยเลย
walk in
แต่ว่าต้องเอา ไม่รู้ว่าอีกอันนึงมันอร่อยหรือเปล่าแต่เมื่อวานสั่งแบบว่า homemade อะอร่อยมาก แม่เจ้า พูดแล้วก็ เล็มมา นั่นครับ ดีมันดี เดี๋ยวกลับถึงบ้านแล้วจะถ่ายเค้กให้ดูชัดๆแล้วก็ กินให้ดู อยากรู้เหมือนกันว่า ตัว ที่มาบีบอะที่เป็นถั่วมันจะอร่อยไหมชิมตอนนั้นมันไม่ค่อยรู้เรื่องอะ
พี่บีน่ารักอีกแล้ว
ไปไหนต่อเดี๋ยวรู้เดี๋ยวไปคุยกับ
พี่บีโชว์หน้าเค้กหน่อยค่ะ
ว้ายอยู่ในรถ เดี๋ยวชัดเจนแล้วตรงนี้หน้าเค้กมาก้อนนะมาก้อนใหญ่นี่ไงนี่เองหน้าเค้กมาแล้ว หน้าเค้กมากระพือมาแล้ว
พวกพี่จะมา walk in เมื่อไหร่แล้วมาดึกไหม
walk in มาดึกไม่ได้เอ้ยตัวเอง walk in ต้องไปเร็วตัวเองวันไหนต้องมาเร็วนะ
ก็ต้องเออก็ต้องเป็นแบบวันเสาร์
เพราะว่า อี walk in เนี่ยที่โซดายังไม่ได้ไปกินสักทีอ่ะเพราะมันปิด 2 ทุ่มครัวปิด 2 ทุ่มแต่นั่งได้ถึงประมาณสัก 3 ทุ่มอะไรแบบเนี้ย ฉะนั้นเราต้องไปเร็วเฮ้ยอร่อยมากเว้ยบิงซูแม่งโคตรอ่ะ สุดจริงๆเมื่อวานอ่ะ อยากให้ตัวเองไปกินมากเว้ย รอบหน้าแต่ว่าต้องหาวันที่แบบเร็วอ่ะ แล้วเดี๋ยวดึกๆค่อยคุย <laughs> มันเต็ม
เออ เดี๋ยวไก่
โยเกิร์ต โยเกิร์ตกูแยกไม่ออกแต่วันนี้กลับไปกินโยเกิร์ตกับเค้ก เว้ยกูละเครียด จริงเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะไปถามคุยกับตุ๊กตาก่อนว่าเผื่อจะไปไหนต่อหรือเปล่าหรือยังไง
เพื่อหาร้าน
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปก็เดี๋ยวไปเจอที่บ้าน ตอนนี้ไปก่อนละบ๊ายบายกัน
ป้าปุย